เอาละครับ ตอนนี้ Seven Knights Rebirth นะครับ ก็เปิดให้ดาวน์โหลดแล้วนะครับ ในเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะนะครับ ทั้งในมือถือแล้วก็ใน พี ซี เลยนะครับ ก็ใครสนใจก็มาดาวน์โหลดรอไว้ได้นะครับ เกมจะเปิดให้เล่นวันที่ สิบห้า พฤษภาคมตอน แปดโมงนะครับ หรือว่าหลังลงคลิปก็คือพรุ่งนี้เช้านะครับ ก็มาเจอกันใน live stream ได้ ซึ่งคลิปนี้ผมมา สอนวิธีการดาวน์โหลดทั้งเวอร์ชันมือถือแล้วก็ พี ซี นะครับ แต่ พี ซี เนี่ยอาจจะต้องติดลงทะเบียนเบอร์เนาะนะครับ ส่วนมือถือเนี่ยสามารถเล่น ไอ ดี Guest ได้เลยนะครับ ก็ก่อนมารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ โอเค ไปดูข้อมูลครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ชอบเล่นเกมที่ต้องปล่อยบอทปล่อยฟาร์ม auto เอ เอฟ เค ไว้ วันนี้ผมมีตัวช่วยมานำเสนอ นั่นก็คือแอป UgPhone แอป Cloud Phone ที่เปรียบเสมือนมีมือถืออีกเครื่องนึง ไม่ต้องพกพานะครับ ไม่ต้องชาร์จแบต แล้วก็ไม่ต้องเปิดไว้ให้แบตเสื่อม ก็สามารถเล่นเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok Mobile Cabal Mobile รวมถึงเกมอื่นๆที่เราต้องปล่อยบอท เอ เอฟ เค ไว้ก็สามารถเล่นได้ และบอกเลยว่าแอปนี้ราคาถูกมากเพียงแค่ สองร้อยกว่าบาทต่อเดือนนะครับ รวมถึงถ้าใส่โค้ดส่วนลดก็สามารถลดได้อีกนะครับ จัดเลย
เอาละครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมนะฮะ <laughs> นะครับอาเล้งขอแนะนำนี่เลยครับ ร้าน ACK Game Topup Center นะครับร้านเติมเกมราคาถูกถูกกว่าเติมเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์บวกบวกเลยนะนะครับไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact นะครับ อาร์ วี พับจี หรือว่า อาร์ เอ็กซ์ รวมถึงเกมใหม่ๆที่เพื่อนๆกำลังจะเล่นเนาะนะครับก็มีเกือบทุกเกมเลยสามารถทักไปที่แฟนเพจของทาง ACK Game Topup Center ได้เลยนะฮะแล้วก็ฝากบอกด้วยว่ามาจาก RLengGiMiNG นะครับ
สวัสดีครับพบผม RLengGiMiNG นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการดาวน์โหลดนะครับเกม Seven Knights Rebirth นะครับ ทั้งในเวอร์ชันมือถือนะครับ หรือว่าแอป Emu แล้วก็ใน พี ซี ด้วยนะครับอ่ะซึ่งอย่างที่บอกไปนะ ใน พี ซี อาจจะต้องลงทะเบียนเบอร์ด้วยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวมาสอนวิธีดาวน์โหลดรอไว้รอเล่นนะครับ โอเค งั้นเรามาเริ่มจากเวอร์ชันมือถือก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็เวอร์ชันมือถือผมขอแสดงตัวอย่างเป็น ในแอป Emu แล้วกันนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมลบอันนี้ไป ลบเกมก่อน นะฮะ วิธีดาวน์โหลดของเรานะครับ ก็แนะนำเลย นะครับ ดาวน์โหลดนะครับ ให้ search ชื่อเกมนะครับของ Seven Knights Rebirth เป็นภาษาเกาหลีนะครับ เดี๋ยวผมแปะชื่อนี้ไว้ใต้ description นะครับอ่าหรือว่าเอาไว้ในชื่อชื่อคลิปนะครับ ก็ search นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า เอ พี เค เข้าไปอีกนะครับอ่ามันก็จะเจอ ซึ่งผมโหลดจากเว็บนี้ครับ เอ พี เค Put เนี่ยนะครับ นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดมา อันไหนไม่ใช่ปิดไปนะครับ ดาวน์โหลด กดดาวน์โหลดอีกทีเนี่ยมันจะโหลดโหลดมา พอได้ไฟล์ตัวนี้นะครับอ่า ผมดาวน์โหลดมาแล้วแหละ ครับไฟล์ดาวน์โหลดเราก็ได้มา เราก็กดลากไปเลยครับ หรือไม่ถ้าใครใช้อีโมไหนแล้วไม่มีก็กดที่ติดตั้งตรงนี้นะครับ อืม แล้วเราก็ติดตั้งเกมได้มาแล้วครับ เข้าเกม นะครับ ก็ผมคิดว่าใน Emu น่าจะเล่นได้นะ แต่ยังไงก็เดี๋ยวรอเกมเปิดอีกทีนะนะครับ เกมเปิดตอนเช้าวันที่ สิบห้า พฤษภาคม แปดโมงนะครับ อันนี้น่าจะให้เลือกภาษา นะฮะ ล็อกอินนะฮะ อ่า อ่ะ <laughs> นึกว่าจะไม่มานะครับ อันนี้เป็น ไอ ดี Guest นะครับ ก็คือแบบไม่ต้องล็อกอิน นะครับ แต่ข้อเสียคือเราจะย้ายเครื่องไปเล่นที่อื่นไม่ได้ เพราะว่าเราไม่ได้ผูกบัญชีไว้ ถ้าแนะนำก็เดี๋ยวตอนเกมเปิดถ้ามันต้องยืนยันตัวตนจริงๆก็นะครับ ติดต่อ contact ที่ผมแปะไว้ใต้ description ก็ได้นะครับผม เขารับยืนยันเบอร์อยู่นะครับ อาจจะมีค่าใช้จ่ายค่าบริการนิดนึงนะฮะ เนาะพอดาวน์โหลดมาปุ๊บนะฮะ มันก็จะได้เป็นอย่างนี้เลยนะครับ แล้วมันก็จะมีตัวอย่างให้เล่นนิดนึงนิดนึงนะครับ เออที่ตอนต้น stream ไอตอนต้นคลิปนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอเล่นอีกทีตอนเกมเปิดนะครับ โอเค อันนี้คือเวอร์ชันมือถือ Android แล้วก็ใน Emu นะครับ ต่อมาเวอร์ชัน พี ซี นะครับ เวอร์ชัน พี ซี ให้ search ชื่อเกมเหมือนกันนะครับ อ่ะ search ชื่อเกมนะครับ นะฮะ ปึ๊บ นะฮะ จะเจอเว็บเขานะครับ อืม แล้วก็เข้ามาที่ พี ซี ตรงนี้ครับ ดาวน์โหลดครับ อ่ะ ถ้าดาวน์โหลดปุ๊บ มันจะเด้งขึ้นมากดขึ้นมาแล้วมันจะเด้งนี้ ผมดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ พอดาวน์โหลดปุ๊บ ติดตั้ง อ่า กดติดตั้งครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะ นะฮะ ซึ่งพอติดตั้งมาแล้ว ถ้าตอนแรกนะครับ ใครไม่ได้มุด วี พี เอ็น แป๊บนึงครับ อืม เดี๋ยวผม ถ้า ถ้าติดตั้งตอนแรกมันจะไม่เจอเกมนะครับ แนะนำว่าให้มุด วี พี เอ็น ก่อน แล้วค่อยเปิดตัวเนาะ สมมติว่าผม ผมเปิดมาผมไม่เจอเกม SevenKnights ReBirth นะครับ กดปิดไปเลยนะฮะ ดูนะครับว่าเปิดอยู่เปล่าไม่มีนะ นะครับ ให้มุด วี พี เอ็น ถ้าแนะนำเป็นแอปก็ Thunderbear นะครับ Thunderbear อ่า ทุน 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 Thunderbear นะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ว่าตัว Windows เองมันมีตัวระบบมุด วี พี เอ็น อยู่นะครับ วิธีก็คือ อ่ะ กด add นะครับ อ่ะ เราใส่ไป อ่ะ เกาหลี นะฮะ K L L L A R R R นะครับ อันนี้เขาหา address นะครับ วี พี เอ็น นะครับ แล้วก็ผมใช้ตัว วี พี เอ็น Gate วี พี เอ็น Gate นะครับ search อย่างนี้เลยนะครับ แล้วเราก็กดมาที่ในเว็บ แล้วก็หานะครับ address ที่มันเป็นเกาหลีนะครับ อ่า ดูด้วย เขาเปิดมากี่วันแล้ว เน็ตเท่าไหร่นะฮะ ถ้าแรงกว่านี้ได้ก็ดีนะฮะ เมื่อกี้น่าจะแรงสุดแล้วนะครับ อ่ะ เอานี้นะครับ แล้วเราก๊อปอันนี้เนาะ เนี่ย ช่องนี้ ช่องอะไรอะ เอ่อ M S S S T P นะฮะ ผมก็ทำตามเข้ามาอีกทีนะฮะ นะครับ อ่ะ เราก็ก๊อปตัวตัวเขียวนี้ครับ อืม address ตัวนี้ เราก็มาใส่นะครับ address นะครับ แล้วก็ใส่รหัสนะครับ เราก็ใส่ เขาไม่ได้ให้มา เขาไม่ได้ล็อกไว้ เราก็กดแค่ วี พี เอ็น แล้วก็รหัสก็ วี พี เอ็น นะครับ ประมาณนี้ โอเค เซฟครับ เนาะ แล้วก็ connect เนี่ย connect นะฮะ แล้วก็เปิดแอป netmarble ขึ้นมานะครับ นะฮะ แอป netmarble นะครับ มันก็จะเด้งเกม Seven Knights Rebirth ให้นะครับ ส่วนในเรื่องของการเล่นนะครับ ตอนนี้มันยังต้องลงทะเบียนเบอร์อยู่นะครับ ซึ่งล็อกอินแล้วมันก็จะให้ลงทะเบียนเบอร์นะครับ ก็เดี๋ยวรอเกมเปิดนะครับ แล้วก็ติดต่อพี่ที่รับลงทะเบียนเบอร์ไปได้นะฮะ ประมาณนี้เนาะ ติดลงทะเบียนเบอร์นะครับ แบบนี้เลย ผมคิดว่าภาพน่าจะแจ่มนะครับ ยังไงผมก็รอเล่นเวอร์ชัน พี ซี นะครับ เดี๋ยวดูก่อนตอนเกมเปิดยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใน live stream นะครับ อันนี้ก็มาแนะนำวิธีการนะนะครับ อืม ส่วน พี ซี ตัว อ่ะ ไปไหนแล้ว ตัว อี มู ผมคาดว่าน่าจะเล่นได้เลยนะครับ อาจจะไม่ต้องไปเสียตังค์หรือว่ามุด เออลงทะเบียนเบอร์เกาหลีนะครับ เออเผื่อใครเผื่อใครแบบจะเล่นตัว อี มู ก็ได้ ถ้าใครสายรีดีน่าจะ น่าจะ น่าจะ อ้าว ทำไมภาพมันหายอ่ะ ทำไมภาพเป็นอย่างนี้อ่ะ นะครับ เออ ทีแรกมันไม่ใช่อย่างนี้นะ นะครับ ประมาณนี้นะครับ เอามาฝากกัน ประมาณนี้ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยแล้วเจอใน live stream ใครมีคำถามอะไรพิมพ์มาสอบถามมาได้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย